เป็นเรื่องของสีกากีนะสีคล้ายๆชุดพวกเรานี่แหละพี่เพชรจ้ากำลังเดือดเลยนะคะ
ครับ
ยังไม่จบอีกเหรอ
ลูกเสือใช่ไหม
ยังไม่จบ
ทำไมเขาไม่ไปคุยกันภายในทำไมต้องเอา
ศาสตร์ผ่านสื่อ
และพวกเราต้องมานั่งอ่านข่าวเขาเนาะ
ก็ฉากกันไปฉากกันมาจนล่าสุดนี่นะครับก็ท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็พูดถึงกรณีที่
ค่ะ
มีปัญหานะครับในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็เตรียมแจ้งข้อกล่าวหากับคุณบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยนะครับตามมาตรา157แล้วก็149ครับส่วนถูกมองว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นการเมืองหรือเปล่านะครับก็ไปสัมภาษณ์ท่านนายกนะฮะท่านนายกก็บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองเลยแต่เป็นประเด็นที่ถ้าทำผิดต่อกฎหมายก็ต้องมีการพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าใครเป็นผู้ทำผิดนะครับและข่าวเนี่ยที่ทุกคนให้ความสนใจเนี่ยเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับถ้ามีข่าวออกไปว่าตำรวจเนี่ยนะครับมีส่วนพัวพันในเรื่องที่ผิดกฎหมายเนี่ยความไว้วางใจความมั่นใจในการรักษาความปลอดภัยก็จะลดลงนะครับเลยอยากให้มีการพิสูจน์โดยเร็วนะโดยใช้กฎหมายเป็นหลักเนี่ยนะครับต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะผู้ที่ถูกกล่าวโทษนะครับพร้อมกับตำหนิการออกมาแถลงข่าวนะครับแล้วก็ตอบโต้กันมาเนี่ยของตำรวจเนี่ยครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยโตๆกันแล้วเป็นผู้ใหญ่กันแล้วควรรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะครับส่วนผู้ที่ถูกกล่าวหาวันนี้
ค่ะ
ไม่ถือว่าผิดกฎหมายนะครับเรายังให้ความเป็นธรรมนะครับแต่การที่มาใช้สื่อโต้ตอบกันเนี่ยท่านนายกว่าไม่อยากให้ทำ
มันเป็นการสาดโคลนเหมือนกันนะเพราะว่าข้อมูลจริงบ้างไม่จริงบ้างอันไหนจริงเราก็ไม่รู้ฟังแล้วก็อาจจะสับสน
ทะเลาะกันออกสื่อนะครับ
ใช่ แล้วยังไงต่อครับพี่พศครับ
นะครับแล้วก็ด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลนะครับสุวิมลนะครับผบ.ตร.นะครับบอกว่าวันนี้จะเรียกผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมานั่งคุยกันเรื่องการให้ข้อมูลข่าวสาร การโต้กันไปกระทบกับองค์กร การตอบโต้กันมันไม่ได้มีผลดีเลยนะครับแล้วก็ยังเป็นผู้แล้วก็ใครเจ๋งก็เก็บเอาไว้ของแท้มันต้องออกมาพูดเหรอพี่ถามหน่อย ของแท้มันต้องออกมาพูดเหรอของแท้
ของ
ของ
เขา
แท้
แท้ของแท้
ต้องของแท้นะตอนนี้เขาฮิตของแท้
นี่
ต้องออกมาพูดเหรอพี่ถามหน่อยนักเลงเขาไม่พูดกันเขาใส่กันเลยเหรอนักเลงอ่ะ
นักเลงเขาก็แบบว่า
ตีกันเลยใช่ไหม
ยังไม่ตีสิถ้าตีกันต้องไวเป้งนักเลงขาสั้นเฮ้ยหนังพจน์อานนท์อีกแล้วว่าไอ้อะไรเนี่ย
เหรอ 10 ปีแล้วนะที่เธอเล่นเรื่องเนี้ย
คนชอบเร็วมาก
เร็วเนอะ 10 ปีเอาทำไมนอกเรื่อง
10ปี อ่ะกลับมาก่อน
ตนเองไม่ได้ลอยตัวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับขณะนี้ถือว่าบิ๊กโจ๊กยังเป็นผู้บริสุทธิ์
กลับมาตำรวจก่อน
100% นะครับ
ค่ะ
ครับ
คดีความที่เกิดขึ้น อยู่ที่พยานหลักฐานนะครับส่วนจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยหรือว่าจะจบกระบวนการก่อนย้ำว่าตัวเองไม่เล่นนอกลู่แน่นอน
ค่ะ
เถียงกันไปก็เถียงกันมาเราก็มานั่งอ่านทุกวัน
ค่ะ
ครับ
เนอะทำไมเขาไม่คุยนะปิดประตูคุยกันนะ
ค่ะ
ปิดประตูตีแมวเหรอ
แต่ว่าตอนนี้ก็มีหลายฝ่ายออกมายืนยันแหละว่าคุณบิ๊กโจ๊กนี่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์
ปิด
เขาบอกส่วนที่
อยู่
ใช่
ตนถูกแจ้งมาตรา157นั้นยืนยันว่าส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับหากผู้แจ้งไม่พอใจอะไรก็ขอให้มานั่งคุยตัวเองไม่ใช่คู่ชกในเรื่องนี้ส่วนที่บิ๊กโจ๊กบอกว่า ขอให้ตัวใหญ่ออกมาอย่าแอบอยู่ข้างหลังต้องไปถามบิ๊กโจ๊กเองว่าตัวใหญ่เนี่ยหมายถึงใคร
ค่ะ
โอ้โหเนี่ย
นะครับแล้วก็ยังไงแป๊กเก้
ส่วนความเคลื่อนไหวจากฝั่งบิ๊กโจ๊กแล้วก็บิ๊กเต่านะคะคือเบื้องต้นบอกว่ายังไม่ได้รับงานยังไม่ได้รับการประสานงานจากผบ.ตร.ให้เข้าพบในวันนี้ตามที่เป็นข่าวนะคะแต่ถ้าหากว่าผบ.ตร.เนี่ยสั่งมาก็ต้องปฏิบัติตามท่านว่าอย่างนั้นนะคะก็มีคอมเมนต์นะเขาบอกว่าคนที่คิดจะประสานต้องมองตัวเองว่าเป็นกลางไหมหรือว่าเป็นคู่ขัดแย้งเองแต่
นะครับคอมเมนต์ พูดเอาสวย
พูดเอาสวยแต่พูดเอาสวยแล้วก็มีอีกคนบอกสาวไส้ให้กากินนี่อันนึงก็บอกว่าไม่ทีมใครทั้งนั้นขอรอดูแบบเงียบๆเพราะอย่างนั้น
เดี๋ยวก็เราดูแบบเงียบๆเดี๋ยวมันก็เงียบไปเอง <laughs> เรื่องมันก็เงียบไปเองมาส่วนใหญ่ที่แบบ
ค่ะ ใช่
ศาสตร์ไปศาสตร์มาก็มีแต่เสียทั้งสองฝ่าย
รอดูเงียบๆเนี่ย
นะ
นะครับ
ค่ะก็รอลุ้นกันต่อไปแล้วการติดตามข่าวนะคะจากช่องเรานี่แหละค่ะ
นะ
Mono29 นะคะกับทัวร์มาลง